พามโนอันว่าพราหมณ์ปุจฉิถามแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปฏิภาณกรณัง อันว่าเหตุเป็นเครื่องป้องกันอติมีอยู่หรือ อิติดังนี้ สหายโกอันว่าสหายอาหะกล่าวแล้วว่า อะหังอันว่าเรา นะ ชานามิย่อมไม่รู้ ปฏิภาหนะกรณัง ซึ่งเหตุเป็นเครื่องป้องกัน อิติดังนี้ พามโนอันว่าพราหมณ์ปุจฉิถามแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปณะก็โกอันว่าใคร ชานยะพึงรู้ อิติดังนี้ สหายโกอันว่าสหายอาหะกล่าวแล้วว่า สมโนอันว่าสมณะโคตโมผู้โคดม ชานยะ พึงทรงทราบ ตะวังอันว่าท่าน คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนัก ตัสสะสมนัสสะโคตมัสสะ ของสมณะผู้โคดมนั้น พุทธาหิจงทูลถามเถิด อิติดังนี้